คำว่า make เนี่ยแปลได้เป็น 10 10 ความหมายเลยนะคะ ไม่รู้กี่สิบแต่ว่าเยอะละกันมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาคำว่า make ไปใช้กับอะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไฟมาพูดถึง make collocations หรือคำที่ชอบใช้ควบคู่กับคำว่า make นั่นเองนะคะ ปกติหลายคนก็น่าจะมีความสับสนคำว่า do ที่แปลว่าทำแล้วก็คำว่า make ที่แปลว่าทำเหมือนกันนะคะสองคำนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันหลักๆก็คือ do จะใช้กับการบ้านงานบ้านอะไรอย่างนี้เนาะส่วนคำว่า make จะใช้กับการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา เช่น make แล้วก็ตามด้วยอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม แต่นอกจากนั้นนะคะคำว่า make ยังสามารถแปลได้อย่างอื่นอีกหลายความหมายขึ้นอยู่กับบริบทอย่างที่ฝ้ายบอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดู make อื่นๆ ที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะคำแรกนะคะก็คือ make money make money แปลว่าทำเงิน เอ้ย แปลตรงตัวก็น่าจะพอได้นะ ก็แปลว่าหาเงินนั่นเองค่ะ มีความหมายเหมือนกับคำว่า earn money earn money make money I want to make more money this year ปีนี้ฉันอยากจะหาเงินได้เยอะขึ้น คำที่สองค่ะก็คือ make plans แปลตรงตัวก็คือทำแผนใช่ไหมก็คือวางแผนนั่นเองค่ะ make plans. She called her boyfriend to make plans to see him this weekend. เธอโทรไปหาแฟนของเธอเพื่อที่จะวางแผนที่จะเจอเขาวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ Make ถัดมาค่ะก็คือ make sure ได้เจอแน่นอนนะคะ make sure ก็คือทำให้มั่นใจทำให้แน่ใจนะว่าแล้วก็ต่อด้วยประโยคได้เลย เช่น Before pulling, make sure the rope is tight. ก่อนจะดึงเข้ามานะทำให้มั่นใจนะว่าเชือกอ่ะมันผูกติดแบบแน่นแล้วนะคะ Before pulling, make sure the rope is tight. Make ที่ 4 ค่ะก็คือ make something clear หรือจะพูดสั้นๆก็ได้ว่า make it clear. Make it clear ทำให้มันกระจ่างทำให้มันแจ่มแจ้งด้วยนะ เช่น She doesn't love me and she made it clear last night. เธอไม่ได้ชอบฉัน เธอไม่ได้รักฉัน แล้วเธอก็ทำให้มันกระจ่างชัดเจนแล้วเมื่อคืน Make ถัดมาไม่รู้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฝ้ายเคยสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือคำว่าตัดสินใจ ไม่ใช่ cut my mind แต่ว่า make a decision ทำการตัดสินใจ Think carefully before you make a decision. คิดให้ดีๆนะ คิดให้ถี่ถ้วนนะ ก่อนที่คุณจะทำการตัดสินใจ Make ถัดมาเกี่ยวข้องกับการทำให้ยุ่งเหยิงทำให้รกรุงรังค่ะ ก็คือ to make a mess. My pets always make a mess. My pets always make a mess. สัตว์เลี้ยงของฉันน่ะทำให้บ้านมันรกรุงรังทำให้สิ่งต่างๆ มันยุ่งตลอดตลอดเลย Make a wish อธิษฐาน Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะ Don't forget to make a wish before you blow out the candles. อย่าลืมอธิษฐานก่อนที่คุณจะเป่าเทียนนะคะ Make ถัดมาเป็น make ที่เจอบ่อยมากๆ เวลาที่เราดูหนังก็คือ make sense ก็คือเข้าใจได้ สมเหตุสมผลนะ That doesn't make sense to me. สิ่งนั้นน่ะไม่เห็นจะสมเหตุสมผลสำหรับฉันเลย That doesn't make sense to me.
Make ถัดมาเชื่อว่าทุกคนไม่อยากทำนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเนาะก็คือ to make a mistake ทำความผิดพลาด I made a bad mistake and now I don't know what to do. ฉันทำความผิดพลาดที่มันเลวร้ายมากเลยอะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดี และ make สุดท้ายค่ะไม่รู้ไม่ได้ก็คือ to make love ทำรักนะคะ ก็นั่นแหละนะ แล้วแต่ว่าจะชอบ make love บ่อยแค่ไหนคะแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันอะตัวอย่างประโยคนะคะ I want to make love to you ลองไปแปลประโยคนี้กันเอาเองละกันเนาะนี่คือคำว่า make ทั้งหมดนะคะ ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้ ใครดูจบจนถึงตอนนี้ลองคอมเมนต์ข้างล่างให้นิดนึงว่าเราชอบ make ไหนที่สุดน่าจะตรงกับของฝ้ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะคอยอ่านที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ และถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย